ปาด ปาด ตายตาย ปาดอีโก้ไหม คุณนายอีโก้ คร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวเอสิพามาเบิง
<laughs> ครับผม
เขายกสะดุ้ง
ครับผม
อยู่ไสวะ
อยู่ เวียงคุกครับผม
อยู่เวียงคุก
เวียงคุกหนองคาย
เอาครับเวียงคุกหนองคาย
บรรยากาศกำลังมาลึกคึกคืนเลยครับผมตอนนี้
บ่มื้อนี้เหมา45,000นะครับตกคนละ1,000กว่าบาทเพราะว่ามัน้คนมันน้อยนะครับ
ปาดโถ โอ ครับผม
กะอันนี้คือพิธีกรรับเชิญนะครับ
สวัสดีครับผม
บ่าวไทยใต้ช่องบ่าวไทยใต้พาไปพาเลาะนะครับ
ครับผมแมนอยู่ดอก
กะแฟนคลับบ่าวเอสหรือว่าแฟนคลับเจจึมหรือเจปูนะครับกดติดตาม subscribe ให้ช่องเพิ่นได้เด้อครับเด้อนะครับ
ครับ ฝากเนื้อฝากตัวในอยเด้อครับเด้อน้องใหม่ครับผม <chuckles>
พอดีเห็นเพิ่นมาอ้อมๆแอมๆอยู่แถวนี้นะครับก็เลยเอ้า คือจังบ่าวไทยใต้พาไปพาเลาะแท้ก็เลยเอิ้นเข้ามาเข้ากล้องนำนะครับ
ครับผม
เพิ่นของก็เฮ็ด YouTube นะครับเพิ่นของก็เฮ็ด YouTube เพิ่นคอนเทนต์เพิ่นก็สิพาไปเที่ยวพาไปยังเห็นหยังก็ถ่ายนะครับพี่น้อง
ครับผมแมนอยู่ดอก
นะครับ ก็เลย พามาเบิ่งบรรยากาศการยกสะดุ้งยกย่อนะครับ
ครับ
เป็นวิถีชีวิตของ ชาวบ้านนะครับเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้อง เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งเขายกนะครับเด้อนะครับฝากไว้กับช่องบ่าวไทยใต้เพิ่นแน่
ครับ ครับผม
นะครับฝากครับ
ผู้เกิดได้ไงรุ่นฝากในเด้อครับเด้อฝากในเด้อ <chuckles> บ่าวไทยใต้ผ้าไฟผ้าเลาะ Channel ครับผม
ครับพี่น้องช่วงนี้ทีมงานกำลัง ฮื้อปลานะครับ ปลาเครื่องบัวเพิ่นครับมื้อนี้ ทีมงานก็บ่หลายปานใดครับ หลังจากที่เฮาแนะนำตัวทีมงานแล้วนะครับก็ มาเบิ่งช่วงที่ ทีมงานเพิ่นกำลังฮื้อปลาออกอยู่นะครับเดี๋ยวซูมเข้าไปเบิ่งไกลๆนะครับพี่น้องครับ ส่วนใหญ่ปลามันสิเข้ามาอยู่ในนี่แหละครับพี่น้องเข้ามาอยู่ในป่าไม้เนี่ยครับเดี๋ยวทีมงานเพิ่นกำลัง ฮื้อออกอยู่นะครับ แล้วก็อีกทีมงานอีก ส่วนหนึ่งก็กำลัง เตรียมโตนะครับตั้งสะดุ้งครับจับจองพื้นที่นะครับ นี่ครับ ทีมงานส่วนหนึ่งก็กำลังเตรียมตัวอยู่
แป๊บนึงเด้อหิวน้ำ
จองไว้ตรงไหนทีนะ ฮะ จองตรงไหน โอ้ ก่อนนั้นสิลงเฮากัน กินข้าวเติมพลังครับกับทีมงานเจ้ปูคือเก่าแล้วพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ
เจอกันอีกนะคะ
บอลแล้วเอาตังค์มาอยู่
นี่อยู่
กดไลค์กดแชร์นะคะวันนี้เด้อห่างหายไปโดนนะจ้าโอ้ยเมื่อย
มื้อนี้กาว่าเต็มที่เลยแม่นบ่
จ้า ถือตกมาหนองคายมือจ้าเด้อถือเขาดอกร่วมมาหนองคาย
ฝากไว้นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งเจ้ปูคุณยกนะครับเด้อ ตอนนี้กำลังเอิ่นซื้อกันอยู่ครับว่าผู้ใดมาบ่มานะครับ
เงิน1,400 ฉันขึ้นมาเป็นโต๊ะไทโลมือ มันอยู่หนักแค่นี้
พร้อมค่ะ นาลุยค่ะ พบค่ะอยู่นี่ค่ะ ตาหน่อยค่ะ ยายต้อมค่ะ
เอาละครับพี่น้องยกแล้วครับ
ยกจ้ายก ผูกข้อตายระบาดในป่าพี่น้องเอ้ย อ๋อตัวเดียวจ้าตัวเดียว
อ๋ออีโก้เหรอ ขอเสียงหน่อยโก้
ขอเสียงหน่อย
ปลาแล้ว
โอ้ยสิเป็นน้ำทุนเสียค่ะ1,040 บาทนะคะ พี่น้องเอ้ยถึงต้มเมืองอันหนองคายนะคะมือนี้เด้อเก็บปูค่ะมือนี้ ถึงบอกคะ
2,000แต่มือวานเนาะ
อย่าจมเมอย่าจมอย่าจม นั่นว่าถึงจักโตเจ้าย่างคามา
เอาได้ปลาสองตัว หาหักแล้วคนนี้แค่อุ้ม
เอออย่าพูด ไม่ยังแยะ
ว่าใส่เสื้อซุปเปอร์มอนตัวนี้
นี่กับสีห้ามเลยเนาะ กองโคมมากกว่าเอส
บ่
ปลาไปฝากพี่น้องนะ ได้กินแต่ปลาเย็บเพื่อนแล้วล่ะ ไหม ถ้าเพื่อนจะโลละ10 บาท ใช้เบิร์ดค่ะ อ๋อเก็บปูประมาณมือนี่ เก็บปูประมาณ
เตรียมหมองไว้เลยบ้าน
มาแล้วจ้าพี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้วบัตรเอสเอ้ย มาแล้วมาแล้วบัตรนี้ละ มาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้ว จำนาสันอะไรปะคะ
อะไรมาอย่างนั้นแม่พอ นี่แม่
อีนาด
แล้วเจ้าตูได้ไหม
เอาเทียกับต้มมัน
ให้กีฬาต้องได้สองของ
เอาเทียนมาต้มหน้าพก
น่าจะสองของไม่เคยจะพูด
ตึกวะ ต้องปลาเข็กตัวเก้าดิบอก
โอ้ยปลาเข็งฉันจะซื้อไปย่าง
อย่าเกินทั้งหมดนัดมาเข้าไปเขาเจ้าตายสามเนี่ย
ไม่ยัง
ซุปไปโยกทางกุหลอดนี่ล่ะ เจ้าไปโยกสลุง ขึ้นถ้าตายสามคนของเขาไปทายกันนั่นน่ะ เรื่องโดดไป ป่ายังมาด่ามากำแต่คะ ป่าอีกกำบอกคะ ยกยก ยกตังแห้งที่จะเข้าวัดเขาเป็นเบาขาววัดเจ็บ พออยู่ได้กินนะจ๊ะเด้อเก็บปูจ้า กดได้กดแซ่นนะจ๊ะเด้อ
ปิง
โอ้ยเมื่อยล่ะ กดได้กดแชร์นะคะ
น้อยเอ้ยเป็นเป้าเด้อซึ่งเป้าว่าแต่ขายอยู่
ไม้
โอ้ยตั้งหยาตั้งหยาตั้ง มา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 บาดมาอ้าว มา
ลูกนะถ้าลูกนะ
มาได้จ้าเด้อเลี้ยงลูกเลี้ยงผัว
เดี๋ยวให้ถ่ายรูปนะ ให้ถ่ายรูปกัน ยกก่อน ถ่ายไรนอนไรนอนไรนอน
วันนี้นวลๆนะจ้า
ผู้ใดอยากได้
ตาบ่เบิด ปะจ้อย
ใครอยากได้สะดุ้งนะครับอยากได้ขาสะดุ้งอยากได้สะดุ้งก็ ผมจะถิ่มเบอร์ไว้ ใต้คลิปด้วยครับเด้อ โทรสั่งเลยเจ้ปู
อยากได้ขาเสื่อมสะดุ้งสร้างอะไรเดี๋ยวนะจ้าเด้อ ปลา ออน
เอาละครับยกแล้วครับ โอ้
โดดนี่นะ เจ๊ปูยังโสดอยู่นะจ้าเด้อ โสดไอ้ต้อยนะจ้าเด้อโสดไอ้ต้อย
ปลานิ่นตัวใหญ่เถอะวะ ปลานิ่นทางหัวน้อยมันไปกินขี้ไก่บ่นี่แหละคือตัวใหญ่แท้
ตึกทำไม เมื่อยหน่อยดิ เยอะ แม่โดดขึ้นทำไมโดดขึ้นอีกอ้าวแตกตึ้มๆเลยค่ะ แตกตึ้มๆเลยนะคะ
ทางพุ่นก็หลายพุ่นทางพุ่น
เอ็ดเมื่อตัวบ่ไปท้ายเอื้อยั่วนั่น ตัวไปตะนองแรกสองที่สองแง่งถือคาคือปลากล้วย
จะอะไรกันเลย
เอาพี่น้องเอ้ยถึงว่าค่าบาทอ่ะ เอาปลาเค็งนะค่าบาทเอา นั่น นั่น
นี่ยังไงยายหนู เพื่อติดตามพัดดูจัง
แม่เอ้ยแม่ ถึงว่าค่ะ ถึงว่า วะ โอ้ยถึงที่ตัวนี้ นั่น อ้าว ถึงได้ค่ะถึงแล้ว นี่ เก็บปูตัวกิ่งนะจ๊ะเดี๋ยวมานี่ด้า
อือหือ
หมาน
ถึงต้มแล้วค่ะเมื่อนี้เด้อถึงต้มมาแต่บ้าบ้าอุดรจัดซัดไม่มาหอดอัน หนองคายค่ะ ต้มคักๆมือนี่ต้มคักๆ
เปลี่ยนสะดุ้งละ เป็นตาที่ละ
อย่ามาพี่มาหาน้องพี่ มา ถึงแล้วค่ะบาทนี่ ก็ลงไปค่ะบาทมึง เอาลงมาค่ะบาทนี่
บ้านจะไปไล่ปลาเขา
นี่
เนี่ยยายเจ้าเด้อ
เขาใหญ่กว่าเนาะมันแบบเขาโหลดนะ
วนวนเวียนเวียนอยู่นั่นละ
จะโตสวยๆนะคะเด้อพอได้ปิ้งในปนจ้า ยึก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 นั่นยึกแล้ว นั่น นั่นนั่น โอ้ยคักพี่น้องคักคักคัก อย่าลืมกดได้กดแชร์ให้นะจ้าเด้อเจ้ปูนะจ้า เฮ้
ไปตัวหนึ่ง โอ้ดินแห้งครับ ไงหมดสำนีว่าป่า
แม่นี่ล่ะ
รุ่นนี้ เป็นรุ่นนี้เบิดเลย ลง
เดียวกันเบิร์ด
ถ้าเป็นจำนี่น้องเพิ่งคักกว่าขนาด น้องเพิ่งหลายกว่านี้ครับ
โอ้คุณป่าเข้าไปในป่า
น้องนั่นเท่าไหร่ไปยัง น้อง บ่ขายเด้ออย่าขายโลละ200แม่จังสิได้ทุนขึ้น
อาหารเนี่ยบ่ค่อยได้ปล่อย
มันได้พอ2 โลบ่เป็นหยังสิโลละ200
อุ้ยปลาอะไรปลาทองทอง ใช่ไหมตัวทองทองไหม
ปลาตัวใหญ่แท้ปลาในปลาในปลา
ปลาทอง เอาเธอคือหมานแท้
ขาดแล้ว
เออได้แต่ตัวงามๆดีๆได้เธอน่ะ โอ้ยเลิศ
โอ้
ถึกมองเถอะว่า
ปลามันหูว่าปลาอยู่หันมันแลนไปหัน
มันแล่นออกมา
เข้าป่าหมดแล้ว
ตกใจมันเข้าป่าหมดแล้ว
อะไรเอ่ย
มา
เข้าปลาจีน
ถึงคักแต่ขา
ปลาประเทศ
ปลาอีเด้งว่า
ปลาไซน่า แน่แน่แน่จะหาเรื่องเบิ่งก่อนนะ ไหนใส่อยู่ใส่
ปลาโควิด
มาเนี่ย คนน้ำปอดปอดได้มึง
เจ้าตัวต้องโต
สองตัวมันบ่
อ้าวจะออกทางนี้ฝั่งนี้ จะเอาจะตักตัวนู้นตัวนี้เลย
ลูกกระนี้เป็นหยังดาบสนุก
นี่ ติดอีกแน่ ตายละไป หมดแห้งละไป ไปต้องไปขอตอง หมดละไป ยังอยู่
มาเร็วค่ะมาเร็ว ของนอกของนอกมาเร็ว
ข่าวคุณอันนึง
วางลง มันต้องถือก่อนซะก่อนมันพอดีอยู่
เป็นฝูงนะเป็นฝูง
ไปเอ้ยไปไล่ป่านะป่าไม่เสียว
เอาเลย ครับ เดี๋ยวให้เจ้ปูยกจากบ้านนี่ก็สิลาพี่ลาน้องนะครับ เพราะว่า ปฏิทาเพิ่นก็ถึงคำบุญแล้วครับ เดี๋ยวบ่ได้มีธุระไปทางอื่นอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งใหญ่เรายกอีกจากบาทหนึงก่อน เนี่ย
บัดด้าบักค่ะ
ไปไล่ปลาออกมาซะก่อนจังนั่น ปิดจับ เอาได้อยู่ครับได้อยู่ครับ เฮ้ยมันยังเนาะบัดนี้เนาะ
ว้ายกูถือบาทเดียวนึงจะมาช่วงเจ้าแม่เจ้าลูก
<laughs>
เอาทีมครอบครัวแม่ตัว
ปลาจีน มันใหญ่ไว้เราเลี้ยงปีเดียวกันเนี่ย หมดแล้วครับ นี่เบิ่งใหญ่ก่อน
โอ้ยถือว่าค่ะ นี่มาแล้วค่ะมาได้บัตรนี้ ถึงราคาบัตรนี้บัตรที่ เอาฝากกดได้กดแชร์นะคะเด้อน้องมาที่25เจอพ่อกันไหมนะจ้า ห่างหายกันไปโลน งมบ่ ไม่ต้องลงมาเดี๋ยวจะงมให้ แล้วเราก็เอาเลย
ไปครับลาพี่ลานั่งก่อน ยาย ฝากพี่ฝากน้องกันแล้ว
อ้าวฝากพี่ฝากน้องนะคะเด้อนี่นะคะมือเด้อ อาบัตร1,400 1,400กับ1,400 1,410 บาทนะคะพี่น้องเด้อนี่ค่ะ นี่ค่ะเออพี่น้องเด้อมือนี่ฝากค่ะ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเด้อเก็บปูนะคะเด้อขอบคุณหลายนะคะ25เจอกันใหม่นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากด้วยนะจ๊ะเด้อ
<laughs> ครับพี่น้องครับ บัดนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วไทย ยกสะดุ้งอยู่ไหนก่อน
อยู่เวียงคุกครับผมอยู่
เวียงคุกอยู่เวียงคุกนะครับ
น้องอยู่เวียงคุกครับ
น้องอยู่เวียงคุก
กำลังข้าเบิ่งอันพี่ปูเพิ่นกำลังสิอันเอาปลาฝาก
เอาปลาให้ ปลา เอี้ยเพิ่นเอาปลามาฝากเอาปลาฝากนะครับพี่ครับเดี๋ยวเอาลาก่อนจังเบิ่งเนาะ
ล่าเลยนะครับเดี๋ยว
อย่าลืมนะครับเด้อนะครับ
ครับผม
ฝากกดติดตามช่องน้องไส้บ่าวเอนะเด้อครับเด้อ
ครับผม
บ่าวไทยใต้พาไปพาเลาะเดี๋ยวบ่าวเอจะขึ้นไว้ทั้งใต้น่ะว่าช่องอีหยังนะครับ
ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเด้
ฝากเนื้อฝากตัวนะครับแฟนคลับเจปูหรือว่าแฟนคลับบ่าวเอนะครับฝากน้องไส้บ่าวเอนะเด้อครับเด้อนะครับเดี๋ยวเบิ่งเอี่ยเพิ่น
อ พี่ปูเสียวปลาฝาก
นี่ไงนี่ไงไง
ปลาฝาก
เจ๊อย่าลงไปตรงนั้นเดี๋ยวหัวสักนะ
เอาสิบ่ถุงสิบ่ขาดบ่คะ
ตอนนี้กำลัง เอาปลาฝาก ช่องครัวคุณนุชอยู่นะครับ เราได้แต่น้องทราบเองกำลัง ถ่ายอยู่
หัวสักใช่เนาะ ปลาได้หลายเติมเนาะครับเนาะ
เกิดผู้ใดลอยอองลองอยู่นะ นี่ครับพี่น้องครับ เอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้องฝากไว้เด้อครับเด้อพอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ